เต่าบินเนี่ยเป็นแบรนด์ที่บริหารประสบการณ์ได้ดีมาก ขายกาแฟอยากกินเมื่อไหร่ต้องได้กินเมื่อนั้น มันกลับไปที่ on demand product สุดท้าย personalize personalize คือฉันอยากได้เมนูที่ฉันอยากได้ เชื่อหรือไม่ว่าเต่าบินมีเมนูมากกว่า 170 เมนู ซึ่งมากกว่าร้านกาแฟใดๆ ในที่เราสัมผัสอยู่แล้ว วันนั้นสมมุติถ้าผมไปซื้อนะครับ ผมสั่งกาแฟออกมาแก้วหนึ่ง แล้วมันอาจจะมีข้อผิดพลาดในการเครื่องข้างในชงออกมา แล้วอาจจะสมมุติทำให้รสชาติเพี้ยนไป แต่ยังไม่ทันอะไรนะ ยังไม่ทัน complain นะ โทรศัพท์มาทันที วันนี้ขออภัย เมื่อสักครู่เนี่ยกาแฟมันไม่ดี ฉันยังไม่ได้ว่าอะไร แต่เธอรู้สึกผิดแล้ว และเธอพร้อมที่จะมอบสิ่งที่จะทำให้ฉันรู้สึกดีณบัด now นี่คือประสบการณ์ อย่าลืมนะครับว่าการหาลูกค้าใหม่นั้นแพงกว่าเก็บลูกค้าเดิมและทำให้ลูกค้าเดิมปลื้ม สวัสดีครับ ผมมาร์ค นพพร เรืองวานิชครับ วันนี้จะมาเล่าในเรื่องของ Customer Experience ครับ Customer Experience แตกต่างจากตัว User Experience และ User Interface ยังไงนะฮะ Customer Experience จะภาพที่ใหญ่ขึ้น ภาพมันจะใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราจะเข้าไปบริหารประสบการณ์ลูกค้าตั้งแต่ ลูกค้าหาข้อมูลเลย สมมุติผมเห็น advertising product วิตามินตัวหนึ่งครีมล้างหน้าแล้วกัน เห็นบน Facebook ของผม เฮ้ย มันน่าสนใจ คลิกเข้าไปไปดู เป็นคลิปที่มาโพสต์บน Facebook ผม ถูกไหมฮะ ดูเสร็จปั๊บถ้าสนใจ ปึ้ง คลิกไปต่อ อาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาเป็น landing page ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติม ว่า product ตัวนี้มันมีดียังไง เอ๊ะทำไมมันถึงทำความสะอาดผิวหน้าเราได้ล้ำลึก เอ๊ะ มันมาผลิตออกมาจากอะไร เสร็จรู้สึกน่าสนใจ เราอาจจะไปทำการ Google Search อีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวนี้คนอื่นรีวิวว่ายังไง รีวิวว่ายังไง ใน A รีวิวอย่างนี้ใน B รีวิวอย่างนี้ใน C รีวิวอย่างนี้เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ แล้วถ้าจะสังเกตเห็นเนี่ยไอ้เพจที่เรารีวิวเนี่ยมันจะลิงก์ให้เราไปสู่ที่ e-commerce ค่ายสีส้มหรือสีน้ำเงิน ไปซื้อที่ตรงนั้นต่อได้ถูกไหมฮะอย่างเงี้ยเนี่ยครบ loop แหละ การบริหารประสบการณ์ตั้งแต่ต้น เราไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามีแบรนด์นี้อยู่ในมือเฮ้ยมีแบรนด์นี้อยู่ในโลกด้วยเหรอวันดีคืนดีมันมาโผล่บน Facebook ถูกไหมฮะ จน เอาผมเชื่อเลยภายในไม่เกิน5นาที จากประสบการณ์ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมสามารถซื้อของชิ้นนี้ได้แหละถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากางประสบการณ์ตรงนี้ออกมาใน Marketing 5.0 มันมี 5A A แรกคือ aware A แรกคือ aware ลูกค้าไม่รู้ เราต้องสร้างให้ลูกค้ารู้ว่ามีแบรนด์นี้อยู่ ถูกไหมครับ 2 appeal ทำให้น่าดึงดูดและน่าสนใจ advertising คนนี้แหละ creative ไหมล่ะ หรือใช้ influencer nano influencer micro influencer จะ macro influencer มาสร้างความน่าสนใจให้มัน appeal ไหม เออคนนี้ยังใช้ยังดูดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น appeal เสร็จปั๊บ ผมต้อง ask และเมื่อกี้ผมไป ask ask ที่ไหน ไป search Google ไปหารีวิวอ่านว่าคนเขาพูดยังไงบ้าง อันนี้ ask A ที่ 3 ถูกไหมครับ น่าสนใจเสร็จปั๊บ มันลากให้ผมไปที่ไหน e-commerce ทันทีเมื่อกี้ act act คือซื้อ ซื้อเสร็จปั๊บ อันนี้มาที่อะไรละ User Experience ได้ของมา unpack unpack เสร็จปั๊บใช้ เออใช้แล้วหน้ามันสะอาดตามที่มันบอก ผมไป A สุดท้ายเลย advocate เวลาผมไปเจอเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อน บอกเพื่อนอีก 4 คน เฮ้ย อยู่เฮ้ยแม่งใช้เดตัวนี้แม่งดีเว้ย ผมอาจจะเป็นมนุษย์อนาล็อก หรือถ้ามนุษย์ Gen Z ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอาจจะโพสต์บน IG ไปเรียบร้อย หรืออาจจะโพสต์บนโซเชียลมีเดียหรือ TikTok ของเขาไปละเรียบร้อยถูกไหมฮะ นี่คือ 5A ที่แบรนด์จะต้องเข้าไปอยู่ในแต่ละช่วงจังหวะให้ได้ เพื่อจะบริหารประสบการณ์ของเนี่ยที่เรานำเสนอกับลูกค้าตามประสบการณ์ 5A หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โห 5A ทั้งหมดเนี่ยใช้ระยะเวลายาวนานไม่ครับ Digital Consumer สามารถจบได้ภายใน 3 นาที สั้นมาก ตั้งแต่ไม่รู้ทำให้เขารู้ รู้เสร็จให้เขารู้และเข้าใจและซื้อ และสามารถ advocate คือบอกต่อได้เนี่ยภายในไม่เกิน 5 นาทีนะครับ cycle มันเป็นแค่นี้จริง ๆ เอา classical case ก่อน ทุกคนรู้จัก Apple นะร้านค้าของเขาเนี่ยหลังๆเขาไม่อยากจะให้เรียกตัวเขาเองว่าเป็น Apple Store นะเขาเรียกว่า Apple Town Hall นะฮะเพราะเราไม่ได้ขายของ แต่เรามาเพื่อเข้ามาแชร์ประสบการณ์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ เราเข้าไปใน Apple Town Hall เราไม่ต้องซื้อของแต่เขามีเวิร์กช็อปเราไปเรียนรู้เช่น ถ่ายรูปด้วยกล้องของเขายังไงให้สวยเห็นไหมนี่คือ experience ที่เขาพยายามสร้างขึ้นมา แต่จริงๆเขาขายอะไรเขาขายโทรศัพท์ พนักงานของเขาเองก็ถูก train มาให้ speak easy language ภาษามนุษย์เลย ไม่ได้ภาษา RAM ภาษา ROM ภาษาเครื่องกี่กิกนู่นนี่นั่นซึ่ง majority ของคนฟังแล้วมันไม่เข้าใจ ถูกไหมฮะ เขา speak ภาษา benefit ให้กับลูกค้าวิธีการใช้งาน ไม่ต้องไปพูดภาษาเทคนิคก็จะทำให้คนนั้นเข้าใจได้ง่ายขึ้น มี emotional กับตัวแบรนด์และผลิตภัณฑ์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะ ค่อนข้างมาแรงมากนะครับ เป็นแบรนด์ไทยๆเลย คือเต่าบิน อันนี้ผมก็ชอบมากนะครับ เต่าบินเนี่ยเป็นแบรนด์ที่บริหารประสบการณ์ได้ดีมาก ขายกาแฟ นะครับ กาแฟนี่หลักๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าช่วงหลังเองเนี่ย พวกเราเองก็จะทานพวกกาแฟชงสดนะเยอะมากถูกไหมฮะ ทานกาแฟชงสดทีนี้เนี่ยกาแฟชงสดเองเนี่ยถ้าจะทานดีๆก็จะราคาแพงถูกไหมครับ ก็มีแบรนด์ที่หลากหลายราคาแพงตั้งแต่ international local อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ทีนี้ หนึ่งเลยเรากลับไปดูที่ framework ของเราก่อนนะครับว่าการบริหารประสบการณ์ที่ดีต้อง extreme convenience ถูกไหมครับ อยากกินเมื่อไหร่ต้องได้กินเมื่อนั้น มันกลับไปที่ on demand product on demand product สุดท้าย personalize personalize คือฉันอยากได้เมนูที่ฉันอยากได้ เชื่อหรือไม่ว่าเต่าบิน ถ้าใครเคยมีประสบการณ์จะรู้อยู่แล้วว่าเต่าบินมีเมนูมากกว่า 170 เมนู ซึ่งมากกว่าร้านกาแฟใดๆ ในที่เราสัมผัสอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกได้ จะกินกาแฟ กินชา กินนม กิน even มีสมูทตี้ มีน้ำปั่น มีเวย์ด้วยนะฮะ2 convenience location จะอยู่ในอะไรครับ อพาร์ตเมนต์อยู่ในคอนโดมิเนียม ถูกไหมฮะ เปิด 24 ชั่วโมง 7 วัน ง่ายมากสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน นะของโทรศัพท์มือถือลิงก์กันแล้วผ่าน Payment ได้เลยนะครับ เพราะนั้นเลือกได้เลยตรงนี้นี่คือการบริหารประสบการณ์ การซื้อตัวกาแฟแค่นั้นเอง และสุดท้ายคือต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าใช้คนนี่คือ costly เปลืองมาก <laughs> ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ cost efficiency มากขึ้นนะครับ แล้วก็ เมื่อข้อผิดพลาดมันลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวประสบการณ์ดีขึ้น เอาอย่างง่ายๆเลยว่า คนที่กินเต่าบินจะมีแอปพลิเคชันของเต่าบินอยู่ นะครับ เขาทำถึงขนาดนี้เลยนะว่าถ้า เครื่องที่ชงเนี่ย วันนั้นสมมุติถ้าผมไปซื้อนะครับ ผมสั่งกาแฟออกมาแก้วหนึ่ง แล้วมันอาจจะมีข้อผิดพลาดในการเครื่องข้างในชงออกมา แล้วอาจจะสมมุติทำให้รสชาติเพี้ยนไป แล้วผมหยิบแล้วเอาเข้ามาดื่ม ผมก็อาจจะรู้สึกก็ได้นะว่ารสชาติมันเพี้ยน แต่ยังไม่ทันอะไรนะ ยังไม่ทัน complain นะ โทรศัพท์มาทันที วันนี้ขออภัย เมื่อสักครู่เนี่ยกาแฟมันไม่ดี ขออภัยแล้วเดี๋ยวให้ voucher เนี่ย ไปให้อีก2แก้วดื่มกับอะไรก็ได้ที่อยู่ในตู้นั้น เราก็เอ้าโอ้โห ฉันยังไม่ได้ complain ฉันยังไม่ได้ว่าอะไร แต่เธอรู้สึกผิดแล้ว และเธอพร้อมที่จะมอบ สิ่งที่จะทำให้ฉันรู้สึกดีณบัด now นี่คือประสบการณ์ มิฉะนั้นเนี่ย ลองมองดูแบรนด์อื่นๆก็ได้นะครับ ลูกค้ามา complain ก่อนถึงค่อยแก้ถูกไหมแต่นี่ไม่ต้อง เมื่อเรารู้ว่ามันเกิดข้อบกพร่อง ฉันจะแก้นะเดี๋ยวนั้น ทีนี้คำถามรู้ได้ไงอ่ะ ก็แอปผมเป็นคนสั่งไง เพราะฉะนั้นแอป ผม register ในโทรศัพท์มีเบอร์อยู่ เขาโทรมาทันที อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เนี่ยคือการบริหารประสบการณ์ มันเป็นยาอมยี่ห้อหนึ่งนะยี่ห้อตะขาบใช่ไหมผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เป็นแบรนด์ที่เป็น legend เนาะ เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานมาก ทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องการให้แบรนด์ของเขาเนี่ยไปอยู่ใน ชีวิตของ Generation Z มั้งมิฉะนั้นแบรนด์มันก็จะดู ถ้าพูดง่ายๆดูโบราณไปนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะเข้าไม่ถึงกลุ่มที่เป็น young generation ซึ่งจะเป็นกำลังซื้อในรุ่นถัดไป ถูกไหมครับ สิ่งที่เขาทำคือ 1 ปรับ packaging ให้เด็กกล้าถือ อันนี้เรื่องสำคัญมากนะฮะ2ให้ไปอยู่ในชีวิตเลย ดีไซน์แบรนด์ ไปแปะอยู่บนเสื้อยืด ซึ่งไป co-design กับ Greyhound ให้ Greyhound ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ส่วนหนึ่งเลยเด็กเนี่ยมันจะมีชอบความเป็นอันหนึ่งคือความ authenticity ความที่มันไม่ fake ความที่มันเป็น real อันเนี้ยถ้าเอาเข้ามาใส่เนี่ยมันจะทำให้แบรนด์นั้นนะสามารถไปอยู่ในใจของลูกค้าที่เป็น young generation ขึ้นมาได้นั่นเอง ถูกไหมฮะ แล้วมันจะได้ตัวพ่วงมาอีกอันหนึ่งคือถ้าเด็กใส่เสื้อหรือคนใส่เสื้อ มันก็จะเป็นตัวในการทำแบรนด์ communication ไปด้วย สื่อสารแบรนด์ไปยังคนอื่นได้ด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นต้น จริงจริงๆแล้วเนี่ยไม่ยากนะครับ ถ้าเมื่อสักครู่เนี่ยเรามีการพูดถึงว่าเราจะสร้าง experience กับลูกค้าที่ดีได้ยังไง เราต้องเข้าใจ customer ก่อน ว่า customer ของเราเป็นยังไง เราถึงจะหาผลิตภัณฑ์และบริการมาตอบสนอง อันนี้คือพื้นฐาน นะของการทำธุรกิจอยู่แล้วของการทำ marketing คือ product ต้องดี product ต้องตอบสนองอะไม่ใช่อยู่ไปทำ product เหมือนเขา เหมือนเขาปุ๊บอยู่ก็ขายไม่ได้สิถูกไหมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะว่า บางทีเนี่ยผมจะชอบเจอกับอย่างกลุ่มที่เป็น SME รายย่อย ผมจะถามกับ SME รายย่อย สมมุติเปิดร้านอาหาร ผมจะถามว่า จุดแตกต่างข้อแตกต่างของร้าน you คืออะไร ของร้านคุณคืออะไร อ๋อ อร่อยวัตถุดิบดี ผมบอกไม่ใช่ อันนี้คือ minimum requirement อันนี้คือสิ่งที่ you ต้องมีอยู่แล้วโดยพื้นฐาน ถูกไหมฮะ ถ้า you ไม่มี you เปิดร้านไม่ได้ เพราะฉะนั้น อย่าพูดแบบนี้เด็ดขาด ถูกไหมฮะว่าแล้วร้านเราล่ะ จะมีอะไรที่เป็นจุดโดดเด่นหรือแตกต่าง เช่น อ่ะสดสดจริง อาหารที่เอาเข้ามาสด material สด แต่ฉันตัวใหญ่กว่าเขาแล้วกัน กุ้งฉันจะไซส์ใหญ่กว่า เอาละแวกเนี่ยทั้งหมดเอามาเทียบเนี่ยกุ้งฉัน ของฉันไซส์ใหญ่สุด นี่แหมเราก็อยากจะพูดถึงร้านเจ๊ไฝนะเห็นไหม อันนี้คือโคตร local เลยเห็นไหมฮะ คนอื่นกุ้งก็ตัวแค่นี้ ฉันไม่ทำอ่ะ ฉันเอาตัวเท่านี้ เธอมีตังค์เธอก็มากิน เธอไม่มีก็ไม่เป็นไร เธอก็ไปกินตัวเล็กๆก่อน วันถ้า you อยากจะกินอะไรที่มัน ตื่นเต้นกว่าเดิม เธอก็มาเข้าร้านนี้ นี่ไง นี่ตัวอย่างเลยง่ายๆ อีกอันนึงอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ Channel ลูกค้ามีความหลากหลายถูกไหมครับ ลูกค้ามีความหลากหลาย ลูกค้าบางคนชอบติดต่อกับแบรนด์ทางโทรศัพท์ บางคนชอบติดต่อกับแบรนด์ทางแชท บางคนชอบจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิต อย่างผมเนี่ยบัตรเครดิต บางคนชอบจ่ายเงินผ่านการโอน บางคนก็ go traditional จ่ายเงินแบบ cash เงินสด อยู่ต้องมีให้ครบถึงจะบริหารประสบการณ์ได้ดี เพราะว่า preference หรือความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เคยเจอไหมฮะ บางร้านเอาตัวเองเป็นตัวตั้งอะเอาตัวร้านเป็นตัวตั้งอะโอนได้ไหมไม่อะร้านเรารับเงินสด ล้าหลังมาก ไอ้ร้านนู้นร้านนี้ขนาดนี้นะ เป็นร้านรถเข็นเขายังรับโอนเลยสแกน QR code แต่ร้านอยู่บอกรับเงินสดคืออะไร ถูกไหมฮะ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของ Channel Channel ในการติดต่อ Channel ในการจ่ายเงินต้องง่าย ถูกไหมครับ อย่าให้มีอุปสรรค อย่างเงี้ย Channel ในการสั่ง Channel ในการเมื่อลูกค้ามีปัญหา ต้องได้เลย กลับไปที่เต่าบิน 7 วัน 24 ชั่วโมง มีปัญหาโทรได้ตลอด อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเราซื้อของไป นะครับ เราเดี๋ยวนี้เราเปิดเพจเปิดอะไรง่ายมาก ลูกค้ามีปัญหาเนี่ย ซื้อของมาแล้วใช้ไอ้นี่ไม่เป็นแชทไปถาม กว่าจะมาตอบทีหนึ่งโอ้โห ถูกไหมฮะ อันนี้ลูกค้าก็ไม่ happy ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลับไปดูถ้าจะพูดถึงเนี่ย ในแง่ของ ความสำเร็จของการบริหารเนี่ยมันกลับไปที่จุดเดิมนะครับ 1 Channel 2 prompt response ต้องเร็ว อันนี้ต้องเร็ว นะครับ 3 product และ service ต้องตอบสนอง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องตอบสนองเขา นะครับ ตอบสนองตัวลูกค้า อันนี้เป็นพื้นฐาน 4 customer data ถ้าไม่มีตัวนี้ ทำไอ้สิ่งเมื่อกี้มาไม่ได้ เวลาที่เรานำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการออกไปเนี่ยแน่นอนว่า มันคงไม่ได้ดูเพียงแค่ pricing หรือราคาอย่างเดียวละ แต่ผู้ประกอบการแบรนด์ต่างๆ นักการตลาดจะต้องหันกลับมาเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะฮะเพราะว่า นะเราสามารถที่จะสร้างความผูกพันให้กับลูกค้าเนี่ยตั้งแต่เริ่ม จนจบ เมื่อเราสร้างแบบนี้ตั้งแต่เริ่มจนจบได้เนี่ยมันก็จะยากเหลือเกินที่จะทำให้ลูกค้าสวิตช์หรือเปลี่ยนมือไปใช้สินค้าคู่แข่งเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการหาลูกค้าใหม่นั้นแพงกว่าเก็บลูกค้าเดิมและทำให้ลูกค้าเดิมปลื้มและซื้อเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหันกลับมาสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ารักและ repeat กับเราอย่างต่อเนื่องนั่นเอง สุดท้ายฝากไว้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะฮะ พยายามไปมองหา friction friction คือแรงถดถอยอะตรงไหนที่มันเป็นจุดเสื่อมหรือมันเป็นจุดถอย หรือจุดอุปสรรคที่ทำให้ลูกค้าไม่สบายใจ ที่ทำให้ลูกค้าหงุดหงิด ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่ happy เราต้อง take prompt action ทันที เพราะมิฉะนั้นถ้าเราปล่อยไว้เมื่อไหร่ ประสบการณ์ไม่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นหันกลับมาโฟกัสที่ตัว customer เป็นหลักแล้วสร้างประสบการณ์ให้กับเขา ให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองครับ